คุณเคยได้ยินเรื่องของ Browser แมวห้องสมุดผู้สร้างแรงบันดาลใจไปทั่วโลกไหม เรื่องนี้เริ่มต้นที่เมืองเล็กๆในรัฐเท็กซัส Browser ถูกเลี้ยงในห้องสมุดตั้งแต่ยังเล็ก และกลายเป็นเพื่อนคู่ใจของเด็กๆที่มาฝึกอ่านหนังสือ แต่การมีอยู่ของเขาในห้องสมุดก็ช่วยให้บรรยากาศอบอุ่นและมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนในสภาของเมืองที่อยากให้เขาออกจากตำแหน่ง คำถามคือ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เมื่อข่าวนี้แพร่กระจาย ผู้คนในเมืองเริ่มแสดงความไม่พอใจ แต่ความไม่พอใจนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ อีเมลและคำร้องจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา ทุกคนล้วนยืนเคียงข้าง Browser เพราะเขาไม่ได้เป็นแค่แมวธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความรักในชุมชน มีเด็กคนหนึ่งบอกว่า Browser ทำให้หนูรักการอ่านค่ะ นี่แหละที่ทำให้คนทั่วโลกอยากปกป้องเขา จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็มาถึงเมื่อต้องมีการลงมติในที่ประชุมสภา ท่ามกลางเสียงโหวตที่เคร่งเครียด ผู้สนับสนุนของ Browser ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เขาได้อยู่ต่อ และท้ายที่สุด Browser ก็ได้รับชัยชนะ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังได้รับตำแหน่งพิเศษเป็น Library Cat for Life อีกด้วย นี่แสดงให้เห็นว่าความรักและการร่วมมือกันของคนในชุมชน สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน